สวัสดีค่ะ ฝนตกค่ะ ฝนตกแต่แดดออกนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปล่อยบอนกันนะคะ วันอาทิตย์เนาะ ช่วงนี้หยุดยาวนะคะ อ่า เราจะมาปล่อยตามกระถางนะคะ กระถางแรกง้าวกวนอูนะคะ ต้นจริงๆต้นนี้นะคะ เป็นต้นแม่ของเราเลยนะคะ ต้นใหญ่จนแบบถ่ายรูปไม่ได้นะคะ มีทั้งหมดหกเจ็ดใบเนาะหกเจ็ดใบนะคะ เป็นต้นแม่ แต่ว่าวันนี้เราจะมาปล่อยนะคะ เออปล่อยอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะง้าวกวนอู ฟอร์มเขาก็สวยมากนะคะ ไม้เราออกจากตู้เมื่อวานแล้วนะคะ ต้นที่สองก็กวนอิมเหมือนเดิมนะคะ ต้นเดิมที่เราโพสต์ไปสองร้อยห้าสิบบาทเนาะ นะคะ มีคนถามว่าไซส์นี้หรือเปล่านะคะคือไซส์นี้เลยค่ะ ไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ เราปล่อยสองร้อยกว่าบาทเนาะ เพราะว่าเราก็เยอะนะเอาออกจากสวนนะคะ แล้วก็ได้ตังก็ เอ่อที่เราขายเป็นรอบเมื่อกี้นะคะ เราก็ได้พันกว่าบาทเนาะแล้วก็เอาไปซื้อตู้บอนสีเพิ่มนะคะ ตู้บอนสีตอนนี้เรามีสามตู้แล้วนะคะ ความชอบนะคะ แล้วก็ไม่ได้คำนึงถึงว่าเราจะ ต้องขาดทุนหรือได้กำไรนะคะขายได้ก็ดีนะคะ เราก็จะเอามาซื้อ ใบก้ามปูพวกปุ๋ยพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันที่สามก็คือเป็นไก่ราชาวดีนะคะต้นนี้สวยมากนะคะ กระถางหกนิ้วนะคะ แต่ว่าใบเขาสวยมากเนาะนะคะ อันนี้เราปล่อยอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะคะ ก็ยังราคาเดิมอยู่นะคะ อ่ารวมส่งนะคะ ราคาที่พูดไปก็คือรวมส่งนะคะ อันนี้เหมือนจะใบจะไอ้นั่นแล้วเนาะนะคะ แต่ว่ายังสวยก็ฟอร์มสวยนะคะ เอากวนอูนะคะ แต่ก่อนตอนที่ฮอตๆนะคะ มีคนมาถามไซส์ขนาดนี้เก้าร้อยแล้วไม่ขายนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเราก็เพิ่งซื้อมาเนาะค่ะ สามร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ สองร้อยห้าสิบแล้วก็สองร้อยห้าสิบนะคะ มันเราเราส่งแบบตะกร้าไปรษณีย์ไทยเลยนะคะ <laughs> เพราะเรามีความรู้สึกว่าเออถ้าส่งแบบ ตะกร้าไปรษณีย์ไทยมัน มันปลอดภัยเด็ดกว่ากันนะคะ ค่ะถ้าใครสนใจก็ทักได้นะคะ เฟซบุ๊ก สุภรัตน์เพชรดำเปรตบอนสีลิลลี่แฟมหรือว่าขอเบอร์โทรก็ได้นะคะ สามารถหรือว่าทักในแชททักในคอมเมนต์ก็ได้นะคะ ในความคิดเห็นก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครรับสามต้นนี้นะคะ หนึ่งสอง สี่ห้าหกเจ็ดนะคะ เราปล่อยอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ ถ้าใครสนใจเนาะค่ะ ใครที่ยังไม่มีนะคะ แนะนำเลยนะคะ บอนตัวนี้นี่ปลูกแบบบอนง้าวกวนอูปลูกง่ายสวยนะคะ ขยายพันธุ์ได้ง่ายนะ มันมันมันไม่เหมือนบอนที่เราซื้อแบบบอนตู้อะเนาะ อันนี้มันเป็นบอนแบบ บ้านๆที่แบบสามารถที่จะปลูกนอกกระถางนอกตู้ได้ดีนะคะค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ